เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการลงอุ่นเครื่องเป็นนัดสุดท้ายกับราโยบาเยกาโนที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเกมนี้ก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดลงมาประจำการในแดนหน้าด้วยนะครับ เราก็จะมาขอพูดถึงประเด็นสำคัญ สามสี่ ประเด็นที่น่าสนใจครับในเกมวันนี้ ก็คนแรกที่อยากพูดถึงเลยนะครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับที่เกมนี้เขาเพิ่ง ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกนะครับใน การ pre-season นะครับ เจ้าตัวเนี่ยพยายามที่จะแบบเข้ามาเชื่อมบอลเข้ามามีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่า ไปหวังพึ่งทาฮิตชงป้อนให้ก็คงจะไม่ได้บอลสักทีนะครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีครับ ลงมาเชื่อมบอลแล้วก็มีการ แทงทะลุช่องให้กับกานาโชอยู่ สองสาม ช็อตหรือให้กับฟานเดอร์เบกนะครับ แต่ว่า ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยเซนส์บอลที่ไม่ทันกันนะครับ จังหวะแทงไปแล้ว ตัว ดาวรุ่งอย่างกานาโชก็ออกสตาร์หรือสปรินต์ไปไม่ทันนะครับ ส่วนเจมส์การ์เนอร์เมื่อวานนี้ดูไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ได้แบบ ลงมาล้วงบอลเพื่อบิวอัพเกมขึ้นไปให้กับ มิดฟิลด์ตัวรุกหรือให้กับปีกหรือให้กับกองหน้านะครับ ดูบอลจะเป็นวาลาและผ่านออกไปให้แบ็กอีธานแลดก็จะค่อนข้างเด่น เพราะว่า มันขึ้นเกมจากฝั่งราฟาเอลวารานเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไปหาอีธานแลดแล้วก็ไปให้ทาฮิตชง ไอ้ทาฮิตชงเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงกันอีกทีหนึ่งไอ้คนนี้ ส่วนฝั่งซ้ายกับเตเลสกับ กานาโชก็ เป็นกานาโชครับที่ดูจะโดดเด่นในเรื่องของเกมรุก ส่วนเตเลสนี่ เห็นแต่เกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมรุกสักเท่าไหร่ ส่วนอเลซานโดกานาโชนะครับเมื่อวานต้องบอกว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากเหมือนไฟสปอตไลท์ฉายมาที่เขาเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วล่าสุดมีข่าวว่า เทนฮากจะต่อสัญญาใหม่ด้วยสำหรับนักเตะดาวรุ่งรายนี้นะครับโหต้องบอกว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่ คู่ควรแก่การเก็บรักษาเลยครับ เพราะว่าเจ้าตัวเองก็เพิ่งติดทีมชาติ และเล่นร่วมกับรุ่นพี่อย่างเลโอเนลเมสซี่ด้วยโหและอยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยก็โอ้โหน่าจะซึมซับ ประสบการณ์อะไรต่างๆ ไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเก็บเขาไว้ใช้งานในฤดูกาลนี้เนี่ย ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อทีมมากเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปก็คงคล้ายๆกับเมสันกรีนวูดที่ถูกดันขึ้นมาชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี แต่ทำผลงานได้เกินวัยและดูมีประโยชน์กับทีมอเลซานโด กานาโชอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับใน อนาคตหรือฤดูกาลนี้ที่จะถึง ส่วนลิซานโด มาร์ติเนสนะครับ เมื่อวานก็มีอยู่ไม่กี่ช็อต แต่ว่ามีช็อตหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือการที่เจ้าตัววิ่งไปสไลด์บอลจาก ฝั่งซ้ายนะครับ ถือว่าเจ้าตัวดูเป็นคนทุ่มเทแล้วก็มีการเข้าบอลที่ ดุดันเลยทีเดียว แล้วก็มีจังหวะตามไปล้วงบอล จากข้างหลัง จังหวะที่ ราโยจะบุกทำเกมรุกใส่นะครับ ก็มี จังหวะให้เห็น ก็แสดงให้เห็นถึงว่าการที่ได้เขามาเนี่ย มีประโยชน์ต่อทีมแน่นอนครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าพอเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยในการเล่นพรีเมียร์ลีกของเขาเนี่ยเขาจะเล่นได้ในระดับไหน อาจจะโชว์ฟอร์มได้อย่างที่อาแจกหรือเปล่า แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าลีกฮอลแลนด์กับลีกอังกฤษมาตรฐานของลีกมันต่างกัน ก็ต้องรอดูครับในสัปดาห์หน้าจะได้เห็นกันแน่นอน มาคนสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคือทาฮิตชองนะครับ เมื่อวานเอริกเทนฮากพยายามให้โอกาสอยู่ในสนามนี่นานมากๆ เหมือนแบบให้โชว์ฟอร์มเต็มที่เลยกลายเป็นโรนัลโดถูกเปลี่ยนตัวออกการ์นาโชถูกเปลี่ยนตัวแต่ทาฮิตชองก็ยัง ได้โอกาสที่จะโชว์ฟอร์มอยู่นะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยบ้าเลี้ยงจังหวะ first touch จังหวะได้บอล first touch ไม่ดีเลย แล้วเป็นปีกที่ดูไม่ค่อยมีอะไร ไม่ได้สร้างความน่ากลัวให้กับ แบ็กซ้ายของราโยเบเยกาโนเลยนะครับ จังหวะยิงก็ยิงอะไรก็ไม่รู้เหมือนความรู้สึกเหมือนว่ามึงจะทำอะไรก็ไม่ทำมึงมัวแต่คิดหรืออะไร คือ ใครดูก็หงุดหงิดครับ การเล่นแบบนี้ถ้าเทียบกับการ์นาโชนะครับที่เราจะได้เห็นกัน คือมันมีความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยระหว่างการทำเกมรุกของทาฮิตชองกับอเลซานโดการ์นาโชที่ดูแบบหวือหวาดู มีอันตรายมากกว่านะครับ ก็คิดว่า ทาฮิตชองก็คงอาจจะไม่ต้องปล่อยยืมแล้วครับ ก็ขายทิ้งไปเลยเพราะว่าปีกตอนนี้ก็เยอะแล้ว เพราะตอนนี้ก็มีทั้งอามัดดิยาโลก็เล่นได้อเลซานโดการ์นาโชก็เล่นได้ ปีกตอนนี้แมนยูมีเต็มไปหมดไหนจะฟาคุนโดเปเรสตีอีก ก็ต้อง รอดูครับ ผมคิดว่าทาฮิตชงน่าจะถูกปล่อยปล่อยในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่า ดูเป็นส่วนเกินกับทีมมากที่สุดแล้วครับในตอนนี้ คริสเตียน อีริกเซนครับ เป็นนักเตะที่แมนยูได้มาเนี่ย ถือว่ายกระดับทีมได้ประมาณนึงเลย อาจจะไม่ได้ถึงกับที่จะไปหวังพึ่งแชมป์นะครับ แต่หมายถึงว่าการเชื่อมเกมการมีส่วนร่วมของเขาประสบการณ์ของเขาเนี่ย ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นง่ายมากๆ มันจะมีจังหวะหลายๆ จังหวะที่ที่เราสังเกตจะเห็นได้ว่า จังหวะเหมือนบอลมันจะตัน แต่คริสเตียน อีริกเซนเข้าไปเชื่อมบอล ในแบบพื้นที่แคบๆ แต่ตัวเขามีความนิ่งประสบการณ์ แล้วเขาเอาตัวรอดจากตรงนั้นน่ะได้ดีมากๆ แล้วมันทำให้ทีมจากที่ดูจะเสียเปรียบ กลายเป็นได้เปรียบทันที ก็เลยคิดว่าคริสเตียน อีริกเซนเนี่ย ถ้าอีริกเทนฮาก ได้แผนที่ลงตัว ที่เล่นคู่กับบรูโน่ได้มันก็จะดีหรืออาจจะผัดกันลง ก็ต้องดูครับว่าอีริกเทนฮากจะใช้งานคริสเตียน อีริกเซนยังไง แต่ว่าที่แน่ๆบรูโน่เนี่ยน่าจะยึดตัวจริงแน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้องรอดูครับ นัดเปิดฤดูกาล เพราะว่าใน pre-season ที่ผ่านมานี่ก็อีริกเทนฮากน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างและที่ว่าจะปรับใช้กันยังไง ส่วนฟันเดอร์แบ็กไม่ต้องพูดถึงครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวสำรองต่อไป เพราะว่า ดูไม่มีประโยชน์กับในแดนกลางเนี่ย ไม่มีประโยชน์ที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับแม็กโทมิเน่ผมว่าแม็กโทมิเน่ยังดู มีประโยชน์มากกว่าแฟนเดอร์เบก ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับ อันนี้คือในทัศนคติของมุมมองของผมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ